สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 27 เดือน 6 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็เข้าเป็นหวยฮานอยพิเศษ นอยเดียวเหมือนเดิม เป็นฮานอยพิเศษนะครับ แต่ว่าเข้าบนล่างนะ 042 แล้วก็ 59 นะ ให้ 4 กับ 5 นะ ฟัน 4 จอ 42 เข้าตรงๆเลย 59 ก็ตรงๆเลย เข้าบนล่างนะครับ ถ้าพี่ๆเอาไปเล่น 3 ตัวนะ เล่น 3 ตัวนี่ไม่พลาดนะ 4 มานะ 4 มา 0 มา 2 มานะ ถ้าใครเอาไปเล่น 3 ตัวนะสำหรับ VIP 6 5 6 แล้วก็ 54 เมื่อวานให้ 4 อยู่ ฟัน 4 แต่ว่าไม่มี 45 เลย ไม่มี 45 เลยทุกคน 3 ตัวนะครับ เมื่อวานให้ 4 ให้ 5 ให้ 0 มาหมดเลยนะ มาทั้ง 3 ตัวเลย มาดูของวันนี้กันต่อนะครับมาเริ่มจากนี่เลยฮานอยกาซาดฮานอยกาซาดนะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 3 นะครับ 3 กับ 4 3 กับ 4 นะครับ ก็จะมี 3 6 3 9 3 7 4 6 4 9 แล้วก็ 47 นะครับ กัน 30 40 32 แล้วก็ 42 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 3 ตัวเน้นนะครับก็จะมี 36 39 37 แล้วก็ 47 ฮานอยแรกนะครับฮานอยกาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้4กับ5นะทุกคนนะ4กับ5นะครับก็จะมี41 48 40 51 58แล้วก็50นะครับกัน43 53 49นะครับผม แล้วก็52นะ49 52นะ คงไม่มาตัวเดิมนะตัวเดิมก็คือ59แล้วก็42 49 52นะครับตัวฟันนะครับเป็นเหล็ก ผมคิดว่า5มากกว่านะน้อยนี่นะ5นะครับก็จะมี51 58 50แล้วก็41 48ดีกว่า48 51 58แล้วก็50นะครับ ฮานอยที่2นะครับฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับจบไปแล้ว4กับ5เหมือนเดิมนะเมื่อวานนี้ก็4กับ5นะวันนี้ก็4กับ5อีก ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติวันนี้ก็4กับ5นะครับ4กับ5นะครับก็จะมี49 41 40 5นะครับ59 51แล้วก็50กันนะครับ42 52 46นะ46แล้วก็48ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี49 41 40แล้วก็59 49 41 40 59นะครับสำหรับฮานอยปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น หวยฮานอย VIP VIP 4 กับ 5 4 กับ 5 นะครับ 48 49 41 58 59 แล้วก็ 51 นะครับ กัน 43 53 47 แล้วก็ 40 นะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลข 4 ตัวเน้นก็จะมี 41 49 48 แล้วก็ 59 นะครับผมนะ 48 49 41 4 48 49 41 แล้วก็ 59 เนาะ หวยฮานอยนะครับ สูตรแยกนอยวันนี้ก็นี่แหละ 4 กับ 5 ตัวเดิมนี่แหละเนาะก็ขอให้มาแล้วกัน ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับ 3 ตัวเลขวันนี้ 3 ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลขมี 9 นะ 9 กับ 2 9ไหม4 5เอา 1ดีกว่า4 5 1นะครับนะ4 5 1นะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว ก็นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 1 ได้เลยนะ หรือว่าเวลาไปซื้อขอให้เน้น 4 5 1 นะ 4 5 1 วันนี้มีมาแน่นอนครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ